สวัสดีครับ นี่คือพลาสติกแข็งนะครับ คือว่า ชิ้นใหญ่ๆนะครับ ก็น่าเล่นอยู่ครับ น่าสนใจนะครับ แต่ชิ้นเล็กก็ไม่สู้นะครับ ไม่เอา นะครับถือว่าของเสียเยอะนะครับ เวลาเราไปแกะนี่ชิ้นที่มัน กรอบๆนี่ครับ ไม่ได้นะครับ ถ้าชิ้นใหญ่ๆก็พอเล่นนะครับ ถ้าใครจะเล่นชิ้นใหญ่ พลาสติกแข็งก็พอซื้อ แต่มีพลาสติกอ่อน ปัญหาก็คือพลาสติกอ่อนปนไป นะครับ ของเสียก็เป็นกิโลนะเป็น10 กิโลสมมติว่าขนาดนี้ของเสียอีกนะครับ เราซื้อ อันนี้ผมจะซื้ออยู่นะครับ ชิ้นใหญ่ เที่ยวหน้าครับ เที่ยวนี้ผม ไม่ได้เอา นี่ครับ เที่ยวหน้าก็บอกให้เขาเอาใส่กระสอบไว้แล้วก็ชั่งเป็นถุง มาผมก็ โยนขึ้นรถเลยนะครับ นี่ครับ มันเป็นพลาสติก เพราะว่ามีบอร์ดติดบอร์ดก็พอได้ครับ เพราะว่า ผม ก็เล่นบอร์ดนะครับ พวกอย่างนี้ ก็พอได้พอมีราคาขึ้นนิดหน่อยนะครับ อย่างอันนี้ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างครับ ต้องไปแยก ก็พอได้ นะครับ แต่ วันนี้ ผมก็ ซื้อแบบนี้ก่อนครับนี่ครับ เอาเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้า นี่เครื่องใช้ไฟฟ้า ช่วงนี้พลาสติกอ่อนนะครับ ราคาก็ยัง ถูกนี่คือพลาสติกอ่อนที่ผม ลงคลิปนี้ครับ ตามภาพเลยนะครับพลาสติกอ่อนใครที่ ซื้อแล้วไม่รู้จักพลาสติกอ่อนนี่เลยครับ ในถุงนี้ใช่หมดเลย นี่คือพลาสติกอ่อน PC พูดง่ายครับสี ราคาก็จะดีเฉพาะสีขาวนี่ครับสีขาวแบบนี้นี่สีขาวนะครับ แต่สีขาวไม่ค่อยมีครับ ส่วนมาก PC ทั้งนั้นนี่ครับ ส่วนนี้ก็เป็นแข็งแต่ต้องคัดแยกนะครับ คัดแยก แต่นี่คัดแยกง่ายครับ แข็งนี้ นี่แข็งแยกยากครับ ผมก็จะไปเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นรถนะครับ
เจ้ายังก่อน
นี่ละเอาเครื่องซักผ้า
เออเครื่องซักผ้า
คือโทษทัดวะโอ้โทษทัด
เราจะเจ้าได้เราจะเจ้าได้
นี่ครับเครื่องซักผ้า
มันตามหรอโอ้ข้อฮะหรอ
นี่ครับขึ้นของเสร็จแล้วนะครับ
แล้วเราตัวต่อบ่
ก็บอกขายเหมาบนรถเท่าไหร่
อันไหน
ไปละ15 บาทนะ
มันบ่ดี
บ่
โอ้
มันแตกแล้ว
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
มันแตกจักใบ มันแตกจักใบ
มันแตกแล้ว
บ่
เออ
มันบินเถอะบ่เอา
มันบินแมนแมนเอาไป
ถ้ามันบ่บินข่อยเหมาให้เบิดแล้ว
ครับ
เออบ่
18 นิ้วเลย18 นิ้วก็บินบ่
เออ
โอ้บินบ่ได้มันสั่นเลย
งวดหน้าพลังงวดหน้างวดหน้าครับเขาว่าบินกันซ่าหวะ
นี่ครับ <laughs> ซื้อใบพัดลมครับ
เออ
พัดลมไว้ขายนะครับ ใบพัดลม อันนี้ ของแท้ แต่ผมสั่งมาจากลาซาด้า สั่งมา10 ใบ20 ใบ
เออ
ก็ ใช้ได้5 ใบที่เหลือ ใส่บ่ได้
เดี๋ยวบ่ได้บ่ด่าบ่บ่สบายบ่
มันจะเป็นใบพัดแปลว่าเขาปนกันมากเขาจะ
ขึ้น เออเออขึ้นมันขึ้นบ่ได้บ่ขึ้นก็ขึ้นบ่ได้บ่นี่แต่อันนี้ขึ้นได้เด้
ของแท้ <laughs> ว่าของแท้ออกจากพัดลมใช้ได้
อันนี้ขึ้น อันนี้ เออเข้าใจฮะอันนี้ขึ้นได้เด้อันนี้
นะครับ
บ่
นี่ครับ
ถ้าข่อยได้เลือกเนี่ยมันดี
อันนี้ เออ แม่นแต่ว่าคันใส่บ่ได้เอา
บ่ดีบ่เอาไป
อันนี้เครื่องซักผ้าครับ
มาขึ้นได้ไปเปลี่ยนได้ไหมแม่ก็ได้เออ
ครับเครื่องซักผ้าก็ ครั้งเดียว ครับ ผมก็จะไป แกะขายบอร์ดนะครับทำบอร์ดอันนี้เหมือนกันครับส่งขายบอร์ด มีพัดลม พัดลมนี่ผมซื้อไม่แพงครับ นี่ครับพวกนี้ของเสียหมดแล้วครับไม่จำเป็นต้องซื้อแพงนะครับ ไม่มีอะไรที่ จะไปขายนะครับของดีคือเป็น ของรีไซเคิลทั้งนั้น
เออบ่ว่ากัน
พลาสติกก็ถูกนี่ครับ
จังไงจัง
เห็นไหมครับ
จังโอนมาก็ได้
พลาสติกนี่เป็นของ PC
คันแม่นชุดใหม่ว่าจังโอนมาเอาคันมันจะเกี่ยว
นะครับ
ว่างยังมาเอาว่างยังมาเอา
ถ้าไปหาหมอนิพนธ์สองเทื่อติดต่อกัน
โอ้ไข่บ่
นี่ครับ
ส่วนเลือด
เนี่ยอยากกินไก่ KFC ก็เลยเอามา
โอ้ จังมันเลย
นี้สายส่งน้ำครับยังใหม่อยู่เลยครับ
คือเฮาผ่าตัดนี่เฮากินข้าวบ่ได้เด้
ถ่ายสายปล่อยน้
ต้องผ่าตัดบ่งาน
อยากกินไก่เออก็เลยพามัน
ำยังดี
ก็เลยว่าเอามาโลด
ไปนำ แต่นี่บ่เป็นตาเดินเดี้ยงดัง